จริงหรือไม่เตรียมเป็นพระเอกคนใหม่ของแมทภีรนีย์เจ้าตัวตอบชัดๆว่า พระเอกคนดังต่อธนภพแจ้งกระแสข่าวเตรียมลงละครเรื่องใหม่ของผู้จัดแอนทองประสม ประกบคู่กับแมทภีรนีย์โดยต่อธนภพกล่าวว่า ส่วนตัวยังไม่รู้ว่าได้ร่วมงานกับแมทภีรนีย์จริงไหม หลังมีข่าวพี่แอนทองประสมดึงอีกฝ่ายลงละคร และคนดูก็ลุ้นให้ประกบตน แซวสปอยเลยได้ไหม ส่วนตัวยังไม่รู้จริงๆ หากได้ร่วมงานกันก็ยินดี เคยชมผลงานอีกฝ่ายช่วงที่ยังเล่นละครเยอะๆมาบ้าง ก็เป็นนักแสดงที่ฝีมือการแสดงดีมากๆคนหนึ่ง ส่วนสุดท้ายพระเอกคนใหม่ของแมทภีรนีย์จะใช่ต่อธนภพจริงตามแรงจิ้นชาวเน็ตหรือไม่ ก็ต้องมารอลุ้นกันค่ะ